และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเดคาลอนจีในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเพราะผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับและวันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Luna Mobile Moon Country นั่นเองครับ ซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าณตอนนี้เนี่ยในส่วนตัวเกมครับก็ได้ทำการเปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองครับ ก็ถ้าใครสนใจครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดจาก Google Play ได้เลยนั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราลองมาดูในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 เผ่าพันธุ์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละสายเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีอาชีพแยกย่อยครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับ ก็อย่างเช่นครับในส่วนของนักดาบเนี่ยพอท่านผู้ชมนะครับมีเลเวลประมาณอยู่ที่ 35 หรือว่า 36 นี่แหละ มันจะมี quest ในเรื่องของการเปลี่ยนคลาสสายอาชีพครับ ก็จะสามารถเลือกได้ทั้ง Berserker และก็รวมไปถึงอัศวินนั่นเองนะครับเผ่ามนุษย์ก็เช่นกันนะครับ อาชีพจะเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นในส่วนของนักเวทนะครับ ก็จะมีอาชีพแยกย่อยครับ นั่นก็คือมุกนายกนะครับ แล้วก็นักมายากล ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพตัวนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับ มุกนายกเนี่ยจะเสก summon ได้นะครับ ส่วนนักมายากลเนี่ยจะเป็น damage แบบเพียวๆนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะเล่นสายไหนนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นนะครับในเรื่องของมือสังหารนะครับ หรือว่า assassin นั่นเองนะครับ ก็จะมีสายอาชีพแยกย่อยครับ นั่นก็คือนักธนูนะครับ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกสายอาชีพครับที่พึงพอใจได้แล้วครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการครับกดจิ้มครับไปที่แก้ไขรูปลักษณะได้เลย เสร็จทีนี้ครับเขาเนี่ยก็จะพาเราเนี่ยมาตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของทรงผมนะครับ ส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยจะเลือกครับในส่วนของรูปแบบใบหน้านะครับส่วนสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกลองใส่ในส่วนของชุด costume ครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยตกแต่งได้แล้วครับ ก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศและรวมไปถึงระบบตัวเกมนั่นเองครับก็อันดับแรกเลยครับในส่วนของด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้จะเป็น quest นะครับส่วนตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นพวกกิจกรรมรายวันนะครับในการล็อกอินรายวันรับไอเทมต่างๆนะครับก็จะอยู่รวมตรงด้านบนหมดเลยนะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยกดจิ้มมาที่เพิ่มเติมครับก็จะเป็นระบบฟังก์ชันต่างๆภายในตัวเกมนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG Auto นั่นเองนะครับก็จะมี AI ครับในเรื่องของการฟาร์มหรือว่าการเดิน quest แบบอัตโนมัตินะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของระบบฟังก์ชันการตีบวกกันก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับว่าไอเทมครับที่บวก Attack นะครับหรือว่าเพิ่มพลังการโจมตีให้กับตัวละครเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะครับอันแรกก็คืออาวุธนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหมวกครับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นถุงมือนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในการตีบวกเขาจะใช้เงินและก็ใช้ทรัพยากรครับยิ่งเราเนี่ยตีบวกเยอะครับในเรื่องของไอเทมต่างๆครับก็จะทำการเพิ่มขึ้นแล้วก็หายากนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไอเทมซะส่วนมากครับเราเนี่ยสามารถใช้คริสตัลครับแบบผูกล็อกที่ทางตัวเกมเขาจะให้มาแบบเรื่อยๆเนี่ยสามารถครับทำการซื้อมาจาก cash shop ได้นะครับเสร็จทีนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตีบวกไปแล้วนะครับก็ยังไม่พออีกครับให้ท่านผู้ชมลองสังเกตมันจะมีคำว่าผสมนะครับซึ่งในส่วนของการผสมครับจะคล้ายๆเป็นการปลด limit นะครับคุณสมบัติของอุปกรณ์นั้นๆนะครับเนี่ยอ่ะอย่างเช่นครับแบบเสื้อเนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการอัปเกรดนะครับเป็นขั้นหนึ่งเลยเห็นไหมค่า stack ก็จะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัปเกรดครับแม้กระทั่งเป็นขั้นแรกเนี่ยในส่วนของโบนัสนะครับค่า status ตรงนี้ก็จะทำการเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะอย่างเช่นครับในส่วนรองเท้านะท่านผู้ชมก็ทำการผสมได้เลยเห็นไหมเสร็จทีนี้ครับมันเนี่ยก็จะมีอัตราการสำเร็จด้วยนะ 70% เนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่าแหกเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถครับใช้ไอเทมที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องการครับเพื่อเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับให้เป็น 100% ก็ได้นะครับแล้วค่อยทำการอัปเกรดนะครับหรือว่าเพิ่มระดับขั้นนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่แปลงร่างครับซึ่งแน่นอนครับว่าการโจมตีแต่ละครั้งมันจะมีหลอดเกจอยู่นะครับพอหลอดเกจครบก็จะสามารถทำการกดแปลงร่างได้นะครับซึ่งในส่วนการแปลงร่างแต่ละร่างครับเขาเนี่ยก็จะมี skill เฉพาะนะครับแล้วมันเนี่ยก็จะเพิ่ม damage แบบมหาศาลเลยในชั่วขณะนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของยานพาหนะนะครับยานพาหนะของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับอันนี้เนี่ยตอน closed beta เนี่ยผมเติมเงินไปแล้วด้วยนะครับก็จะได้เจ้าเรือเหาะตัวนี้มาค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับส่วนไอหมานะครับขอเรียกว่าหมากันแล้วกันนะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยได้จากการทำ quest mission นะครับมันชื่ออันปาก้านะครับส่วนนี้หอยทากก็บางตัวเนี่ยจะได้มาจากกิจกรรมต่างๆนั่นเองเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับในเรื่องของยานพาหนะของเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสัตว์เลี้ยงจะได้มาจากการสุ่มกาชาปองนั่นเองนะครับมันก็จะมีเกรดสีนะครับที่แบ่งออกเป็นระดับนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยหายากหรือว่าเป็นไอเทมแบบ rare นั่นเองนะครับตัวที่ว่าเก่งที่สุดเนี่ยณตอนนี้ของตัวเกมจะมีเพียง3ตัวเท่านั้นก็จะอยู่ในเกรดของระดับสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้ครับคล้ายๆเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับในการสุ่มนะครับ ซึ่งไอ้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตัวนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆครับเขาเนี่ยจะมีการ random ครับเป็นกล่องของขวัญขึ้นมานะครับว่าเราเนี่ยจะได้กี่ชิ้นนะครับอย่างเช่นครับผมมี 14 ชิ้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะจิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยก็แล้วกัน1 roll เห็นไหมไม่ได้นะครับออกค่อนข้างที่จะยากนะผมบอกเอาไว้เลยว่า rate ของมันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยบังเอิญนะท่านผู้ชมได้ตัวละครครับหรือว่าได้สัตว์เลี้ยงครับที่เป็นเกรดสีเหลืองมาโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะครับก็สามารถครับติดตั้งเนี่ยให้มันเนี่ยช่วยลบได้นะครับแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถติดตั้งครับเจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนี้ได้ถึง3ตัวด้วยกันเพราะว่ามันเนี่ยก็จะมีอยู่3สล็อตครับแต่ว่าในทางระบบจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกเลเวลนั่นเองนะครับเนี่ยต้องมีเลเวล40ก็จะปลดล็อกครับ2ช่อง50ก็จะปลดล็อกทั้งหมดนั่นเองครับแล้วเสร็จทีนี้ครับการครอบครองสัตว์เลี้ยงเป็นครั้งแรกครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่สมุดภาพครับมันก็จะมีสัญลักษณ์เตือนเป็นสีแดงๆเห็นไหมพอเราเนี่ยทำการกดจิ้มครับแล้วก็ทำการกดเปิดใช้ครับในส่วนตรงนี้เขาเนี่ยก็จะทำการมอบค่าพลังโดยรวมเนี่ยให้กับเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวครับส่วนอันต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของชุด costume และซึ่งแน่นอนครับว่าเกมเนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับในเรื่องของ costume ครับทางตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับว่าไอเทมไหนหายากหรือว่าหาง่ายนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของหมวกนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญท่านผู้ชมครับมีปีกด้วยนะสำหรับเจ้าเกมนี้เห็นไหมก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของตลาดกลางและนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถหาไอเทมครับที่ drop จากบอสนะครับหรือว่า drop จาก monster ทั่วไปครับมาทำการวางขายในตลาดได้นะครับโดยการแลกเปลี่ยนทั้งหมดครับเขาจะใช้คริสตัลครับที่เราเนี่ยได้มาจาก quest หรือว่า mission ต่างๆภายในเกมนั่นเองนะครับก็สามารถครับเอามาวางขายได้แม้กระทั่งนะครับเป็นไอเทมสีม่วงแบบกากๆก็มีคนซื้อนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องเอาไอเทมพวกนี้แหละมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับในการอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบคิวนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของระบบคิวนะเซิร์ฟเวอร์ที่ว่าผมเล่นเนี่ยอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์9นะครับหาค่อนข้างที่จะยากจัดๆเลยว่ะท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งเข้าอยู่นะเมื่อคืนนะครับเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่าในส่วนของคิวเนี่ยมันมีระบบอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับส่วนต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของระบบสมุดภาพนั่นเองนะครับพอเราเนี่ยครอบครองครับไอเทมเป็นครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับก็อย่างเช่นครับเนี่ยชุดตัวนี้เห็นไหมก็จะสามารถครับทำการปลดล็อกค่า status ได้นะครับแม้กระทั่งการ์ดเนี่ยมีด้วยนะท่านผู้ชมพอเราเนี่ยไปทำการตีบอสนะครับบอส map หรือว่าบอสส่วนตัวก็จะมีโอกาส drop การ์ดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมได้มาแล้วเนี่ยการ์ดบอสก็มีเห็นไหม ก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มค่า status นะครับให้กับตัวละครนะครับ เสร็จทีนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยกดจิ้มครับไปที่ภาพรวมครับแล้วเสร็จทีนี้ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีๆครับมันจะมี skill นักผจญภัยครับซึ่งในส่วนตรงนี้ครับเราเนี่ยสามารถอัพค่า status ครับตามสายของตัวละครได้แบบเจาะจงได้เลยนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นครับผมเล่นเป็นนักเวทอันนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ damage อยู่แล้วจะอัพเป็นรูปดาบเลยก็แล้วกันนะครับเห็นไหมก็จะทำการเพิ่มขึ้นครับซึ่งในส่วนของแต้มตรงนี้ครับเขาเนี่ยจะมีการครับเนี่ยนับระดับเลเวลครับของหนังสือตานักผจญภัยด้วยนะครับก็ถ้าหากว่าเลเวลมันอัพนะครับทำ mission ตรงนี้ได้เยอะครับก็จะสามารถมีแต้มตัวนี้แหละแล้วก็เอามาอัพค่า status ได้นั่นเองเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมีตั้งแต่พื้นฐานทั่วไปแล้วก็ชำนาญนั่นเองนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเล่นครับก็ลองมาเล่นดูครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะถูกใจก็ได้นั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม